รู้อีกแล้วตลอด เรามาเปิดคอร์สผิวสวยกันเลยนะคะสูตรที่คุณบุ๋มแนะนำเราเนี่ยบอกเลยว่ามีอะไรบ้าง
จะมีเป็นถั่วเขียวนะคะ ถั่วเหลือง
ถั่วสองถั่ว
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นพวกขมิ้นไพลถ้าเป็นของบุ๋มมันจะมีธนาคาด้วยนางพญาหน้าขาว
นางพญานาค
สมุนไพรล้วนๆนะ
มันจะเป็นสมุนไพรอะค่ะเป็นผงๆที่บุ๋มอยู่เนี่ยก็คือจะไปซื้อที่ร้านอยู่ลพบุรีค่ะพี่แม่ค่ะก็คือจะเป็นร้านขายยาโบราณเขาจะผสมเสร็จสรรพมาแล้วนะคะบุ๋มก็จะมาเพิ่มแต่ถั่วเขียวกับถั่วเหลืองวิธีการก็คือเอาถั่วเขียวปั่นถั่วเหลืองปั่นมันก็จะได้เป็นลักษณะของ
ผงเนี่ยผงแบบเนี้ย
เป็นสครับนะคะ
ใช้น้ำไหมคะ
น้ำนี่ใช้เวลาเราขัดนะคะ
เวลาเราขัด
แต่เวลาเราจะ ทำแล้วก็เก็บไว้ก็คือใส่กระปุกปิดให้ดีเพราะว่าพวก
สวยทำไว้ที่เยอะๆ
ใช่ค่ะแล้วก็
ธนาคาร
แจกเพื่อนแจกอะไรด้วย
นางพญานาค
แจกพวกเราบ้างอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเราดูแล้วไปทำ
แล้วเราขัดเนี่ยมันทำให้ผิวลื่นเพราะว่ามันจะเป็นน้ำนมจากถั่ว
อ๋อเหรอ
ใช่
มันช่วยอะไรอะบุ๋มเนี่ย
เนียนค่ะพี่ตั๊ก
ให้เนียนเหรอ
เนียน
แล้วเราทำสม่ำเสมอขนาดไหน
ทุกวันมุน
โอ้นี่ไงเขาถึงต้องผสม
หลายปีเนี่ย
เป็นคนขยันจังเลยเลี้ยงลูกเองด้วย
หนูลองเช็ดดูแล้วรู้สึก
ขัดแป๊บเดียวเองใช่ไหม
ไอ้สมุนไพรไทยเราเนี่ยจริงๆดีนะไม่แพงนะของใกล้ตัวเรา
ไหนหนูลองจับผิวหนูแตกต่างจากเมื่อกี้ไหม
อุ้ยต่างค่ะลองเลยค่ะ
อุ้ยขาวด้วย
ลองเลยค่ะ
ดูสิดูสิพี่ตั๊ก มาถึงสูตรสวยจากภายในกันบ้างเลยวันนี้บอกว่าจะมีผลไม้ปั่นมาด้วยใช่ไหมคะ
เอาอุปกรณ์อะไร มาดูสูตรน้ำปั่นหน้าเด็กเป็นยังไงบ้างมีส่วนผสม
มีส่วนผสมนะคะแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแดง
ค่ะ มะเขือเทศ
ครับผม
มะม่วงหาวมะนาวโห่
ค่ะ
อันนี้เราจะ
หายากอ่ะ
อันนี้ที่บ้านปลูกที่บ้านปลูก แต่ไม่รู้ว่าตรงอื่นต้องไปซื้อที่ไหนถ้าเป็นแถวนี้เขาจะเรียกว่าลูกหนามแดง ลูกหนามแดงนะคะเขาจะมีชื่อเรียกหลายชื่อ
แล้วก็
บีทรูท
แครอท
อันนี้จะเป็นน้ำมัลเบอรี่
มาเบอรี่
ก็คือไอตัวลูกหม่อน
ลูกหม่อนของเรา
ทุกอย่างมันมีประโยชน์ยังไงคะพี่
มันจะช่วยป้องกันแล้วก็ยับยั้งเชื้อมะเร็งได้
กินเป็นยา
ใครแนะนำอ่ะ
เป็นคุณยายของเพื่อน
แนะนำอีกที
ซึ่งเขาดูอ่อนกว่าวัยมาก
คือเห็นบอกว่าตอนแรกไปเจอเขาเนี่ยตกใจคิดว่าเขาคือ
ใช่ค่ะไปถึงสวัสดีคุณแม่เลย
คือจริงๆแล้วเป็น
ยายแต่คุณแม่หน้าแก่กว่ายาย
คุณแม่เป็นยาย
ใช่
ก็เลยเดี๋ยวให้น้องเลยได้สูตรนี้มาใช่ไหมคะจากท่านทุกคนก่อนนะคะ
โอเค
ปิดฝาหน่อย
น้ำเปล่าเหรอคะใส่ไหมคะ
ไม่ต้องใส่ค่ะ
ไม่ต้องนะน้ำลูกหม่อนของเราอันนี้เราต้มเอาหรือว่าเราคั้นเอาคะ
ถ้าเป็นที่บ้านบุ๋มใช้ผสมเพราะที่บ้านปลูก
เราจะปั่นแบบนี้ก็ได้
ได้
จะแยกกากก็ได้
เอาไหมขอลอง
มันจะออกหวานๆนิดๆเปรี้ยวหน่อย
ๆก็อย่างนี้อันนี้เป็นวิธีที่จะทำให้คุณสวยได้โดยที่ไม่ได้เสียสตุ้งสตังอะไรมากเลยแล้วก็ไม่เสียเวลาที่จะต้องแบบเอาตัวเองออกนอกบ้านยังสามารถทำกิจกรรมทุกอย่างอยู่กับลูกเลี้ยงลูกดูแลสามีได้แบบไม่ขาดตกบกพร่องมั่นใจมากขึ้นสุขภาพดีมากขึ้นสามารถเอาคุณบุ๋มเป็นตัวอย่างได้
เรื่องอาหารการกินนะคะเราต้องดูแลเลยนะคะเพราะว่าเป็นต้นเหตุของหลายโรคเลยนะคะโดยเฉพาะโรคเบาหวานนะคะแล้วก็อันนี้ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะแล้วก็มีเคสหนึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะเขียนมาเล่าให้เราฟังด้วยนะคะคุณสามี
บอกว่าผมอายุ 56 ปีแล้วนะคะป่วยเป็นเบาหวานจะต้องตัดขาไปข้างหนึ่งเลยนะคะแต่ภรรยาคอยดูแลดีมากเลยนะเขาไม่เคยบ่นหรือว่าแสดงให้เห็นถึงความพิการแล้วก็เป็นภาระเลยช่วงแรกนะคะเขาก็ท้อจนอยากตายเลยแต่ภรรยาเนี่ยก็คอยพูดให้กำลังใจตลอดเลยนะคะจนเขากลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งในความโชคร้ายเขาก็กลับโชคดีเนาะที่มีภรรยาประเสริฐขนาดนี้
ถูกต้อง
ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยต้องระวังค่ะอย่าให้เกิดแผลที่เท้านะคะเพราะว่าเวลาเกิดแผลที่เท้าเนี่ยอันตรายที่สุดเพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงที่ทำให้คุณเนี่ยต้องตัดขาทิ้งก็ได้
มีผู้ป่วยเบาหวาน15%นะคะที่เป็นแผลที่เท้าแล้วเนี่ยโอกาสที่ต้องตัดขาเนี่ย11%เลยอะ
แล้วอย่างนี้นะคะผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจะมีวิธีสังเกตตัวเองไหมว่าตัวเองเนี่ยเสี่ยงที่จะเป็นแผลที่เท้าเราควรไปถามหมอนะคะจากโรงพยาบาลรามคำแหงนั่นเองค่ะนายแพทย์สุทัศน์ฮอสิริมานนท์นะคะท่านรออยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีเมียจ๋าทุกท่านครับผู้ป่วยที่เป็นโรคเท้าเบาหวานเนี่ยเราอาจจะสังเกตอาการได้ง่ายๆอย่างเช่นผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมี สีผิวคล้ำขึ้นปวดขาเท้าบวมเล็บขบถ้าเกิดเราเริ่มมีแผลที่ไม่หายได้ง่ายๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องสงสัยว่าเราอาจจะเป็นโรคเท้าเบาหวานอาจจะเกิดจากหลอดเลือดตีบตันได้ครับแต่ถ้าอยากให้แผลหายเร็วก็มาพบคุณหมอนะครับถ้าเกิดแผลมีการติดเชื้อเราก็ทำการตัดเนื้อตายแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะนะครับแต่ถ้าเกิดเราสงสัยว่ามีภาวะ กระดูกติดเชื้อนะครับเราก็ทำการเอ็กซเรย์เพื่อจะดูว่ากระดูกติดเชื้อหรือเปล่าครับแต่ถ้าเกิดมีภาวะหลอดเลือดตีบตันเนี่ยต้องทำการตรวจเอ็กซเรย์พิเศษนะครับฉีดสีเส้นเลือดแล้วก็มีการขยายหลอดเลือดจะทำให้เลือดไปเลี้ยงที่เท้าดีขึ้นแล้วก็ทำให้แผลหายได้ครับอีกอย่างหนึ่งคือการช่วยลดแรงกดที่เท้าโดยการสวมรองเท้าพิเศษเพื่อช่วยกระจายแรงกดที่เท้าที่สำคัญคือต้องลดน้ำหนักแล้วก็รักษาสุขภาพออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เต็มที่ครับถ้าปฏิบัติตามที่หมอแนะนำเราก็จะมีขาไว้เดินคู่กับเมียจ๋าและสามีจ๋าตลอดไปครับ
ค่ะขอบคุณคุณหมอนะคะจากโรงพยาบาลรามคำแหงด้วยนะคะใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะนี่เลยติดต่อไปที่หมายเลข 02 นะคะ 743 9999 ค่ะ
วันนี้เมียจ๋าหลายๆท่านคงได้แรงฮึดในการลดความอ้วนกันไปเต็มๆเลยค่ะต้องขอบคุณคุณบุ๋มมากนะคะ
ขอบคุณน้องบุ๋มค่ะ
ขอบคุณค่ะวันนี้พวกเรานะคะต้องลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
โพลิพัทจัดให้